บัดนี้ โปรดได้หยุดสต็อปนิ่ง อย่าจะปากสู่กันหันสู่ตามา ฟัง สิก้าวจะพระที่ตาน ตามนิทานเพิ่นไขเสียมีมาตั้งแต่ก่อนนะเทศตามดาคำสอนสุนทรโพดบอกคนเดียวเลี้ยวสิหูตอนพระธรรม ละเออใกล้แล้วนี้พี่น้องใกล้เสียนปองเจ้าเปียวหนู ใกล้เสียนตีนงู หมูปูศิลาน้ำ ใกล้สิเห็นทั้งโค ดำขาวพวงสีจาง ตั้งใจฟังอีกครั้งนี่ท่านไก่สิไว้ลงสิไว้ลง ละ พุทธองค์เป็นก้าวย้ำยันเฮากำประดำมองของเคยทำอย่าลืมใน พุทธองค์เป็นตัดไป อาตมานี่เคยได้เรียนนำผู้ นำเพิ่นนาเป็นจังบุญเดือเกินได้มาเทศสู่พี่น้องพ่อในหูเจ้าป้องกัน ละ ตั้งใจฟังเถิดพวกท่านผลงานไม่ใส่แก้วเทศตามแนวตามของกันกองเอามาเว้า เผยสำเนาเพียงเด็กน้อยดนนานไปสิหูเหตุเทศให้ฟังเทื่อละน้อยสัทธาเจ้า ให้คอยฟังนั่นละนา สัทธา โย โอ้ บัดนี้จับปากกาเขียนแต้มแถมทำย้ำเรื่อง เติมสำเนียงให้มวนแมงแสดงวันกันพญา ละ ลืมแล้วว่า พวกพ่อลุงและแม่ป้าผู้เอิ้นว่าพระเทวี ราชินีผู้ครองเวียงพานเพียงเจ้าวันอาย มือนี้สีสวัสดิ์พร้อมจอมคุณเจ้าใส่โศกทางโศกก็ถือปองของขันที่วิมาน ละ ได้เวลา เปิดม่านนิทานเทศก่อนทะเล ง ตัวแสดงนมาโซ ปล่อยตัวเทวีเจ้า พามาเยสีเงาผู้เนาเวียงเวียงพางฟังเป่าอ่านอ่างพระไทยมังตั้งดีดี ละ พี่เอ๋ยพี่ตั้งแต่เขาก่อนเกี่ยวเคยห่วงเสน่หา เป็นราชาราชินีมิ่งสีเจ้าเมืองกวาง โสนทั้งปวงทุนไหว ถวายพรน้อมทรงต่อพระองค์ยอดเจ้ากับเมียเงาเจ้าแม่เมือง ละ ใน มือนี้มเหสีหูทราบเรื่องพระไทยคุณเจ้าเครื่องขาดเห็นคุณจัดแต่งการเตรียมป้านเจ้าสัตว์เสือ โอ้ ว่าเนื้อหัวเจ้าสามีโกเห็นไปทั่ว ขันข้างขวา พัดไปเก้าข้างซ้ายขันไทยไปเก้าข้าง ละ ฝันเห็นยุงขาบสร้างพัดไปจูดหน้าเขา สร้างหูเบาแต่น้องคนตื่นคนเขาล่วงดินละ ผู้ได้ยินเสียงยังห้องพัดจงหองไปฆ่าเพื่อนาเกินเหตุผลไปแล้วอายเมียแก้วก็ท้าทา ละจับมาอย่างผัวเศร้าบ้านมีท่านโทษประการใด หรืออยากไปใส่เสียความนอนกับเมียเท้า สร้างสามเอาเหตุไปได้ขออภัยเบาซื่อเชื่อ ขอโอกาสเบิ่งจากมือ เมียนี้ อยู่บ่ไหวแล้วละนะ เดียพาโอ้โอ้ โอ้ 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 เอียน เออข้าแต่องค์เอกไทยมหาราชกษัตริย์ตาเศร้าภาษาก็ทนทวงอังอุปเฮงแล้ว ย่านเสียแนวพงเสือสุมเจ้าของคำยิ่งใหญ่ น้องจึงไปปากการคำเว้าต่อพระองค์ ละฟ้าเอ้ยน้อง โอ้ยยินเสียงฟ้าห้องโป่ง อยู่คงเขตแดนผี พระเทวีนางคันก่อการสำเร็จแล้ว จากจับมายังแล้วแนวตาสีใส่สวง ปวงสัตว์สามารถใส่สุมเสือเจ้านอสาย ลาบูสัญญาเปิ้นหนักมาบาพายยาสั่งก็ผิดของธรรม ไผผู้น้ำความทุนกูมาสู่ในมันเท สร้างหูแว เกลียก็มาจอมบางถึงน้ำพา ผวงผู้ป่าลอดไตพญาไทยกะดังเดียว ละน้องมีวอโลกเดียวบ่ถือโทษโทษาสิขอพา วันองค์ไปสู่สงในวันนี้ เล อพิธี ชั่วหายพามทั้งหลายเว้าไปทั่ว เสือนเนื้อหัววันอายเสด็จยายไปสู่โส ละเขา ซากันอยู่ปงปงว่าองค์เอกพระสัทธาเสด็จมา เศร้าภาคอยู่วัดเสตวันพูนละถือเป็นบุญกุศลอยู่บรมครูเพิ่นมาแว ทูลพระองค์ให้ก้าวแก่ปนาเข้าเก่ามานุ ละตอนนั้นเมียเว้าแล้วผัวสิเอ้ยเอออ เลยมาขอจากสองคำทำทรงบอกกลัวยานละ แล้วเลยข้าจะเว้านุ่งเงาของเจ้าเพียผิดขาวหลังตั้งแต่เกียนวันอายส่วนสิยอม ละ อันว่าสัตสาพร้อมมวลหมู่เจ้าท่าสา พี่จับมาหวังขาแกงแต่งพาบูชาไทย สิขอไป ปวดแก่บ่อยเหลือแหล่แม้แต่น้อย ส่วนว่าผิดใหญ่น้อยตนเจ้าลัวภัย ละเออจังว่ามือนี้ได้อุดมเลิกสิทธิการละพี่สิหันมาเดินร่วมทางกับตนเจ้า พี่เสียวต้นเขา ไปหาสวงองค์ทานะเยาวนั้นโนนาดน้อย มาเม ให้ ไป นั่นละนา พนาง เออ เออตอนนั้น จอมราชาเจ้า ในเขาพบพระโคดม บรมวงมุนี มิ่งสินสีแก้ว โอว่าองค์แกนเงา สัมพุทโธ ผู้โลกสา ศาสนาเอกดำมาทำพุงเกินกระจร ละ โถมช่วยเหลือผู้ทุกข์หอนบาทอดบางทางไฟ ไผมีความโกธาพระสัมมาสิพาโม มา ให้สุขสมบัติเมืองมนุแป่งปันแตงพระแสดงอานางทั้งพุนดุมอาบาย ลาใน ตอนนั้นพระราชา หลวงใหญ่เสด็จกูพระเทวี ถึงกุฏิเสาผาแห่งองค์พุทโธเจ้า แล้วเลยเอาตนเขา อันสุลี ฟ้าภวา ตอาภิวาทกับโกมปนมไหว พ่อพระคุณ ละพร้อมกับทูลในสาผู้กระแสงอันความมี ใน ละตีสดับเสียงประทับเวียงมนุษย์หอนละ ญาตินครไฟไหม้ ไผดีสีมังพานครดาทินกวางกวางบ้านสีลมดวง ละ ลาสวัง ใหญ่กวางปิดแจบบ่เปิดไข่ จากเสียงไผ่หวยหวนโอดโอยในคืนนั้นละ พระจอมทานทรงหัว บรมครู พันหูเนีย ก็เลยตัดตอบแก่องค์เจ้า พ่อพญา ลา ว่าดูก่อนพระนิมฟ้ามาราธนำไข่ ผู้ว่าในลาซาพร้อมกับสายทาน ใน คืนบ้านหากแม่นเสียงโอยให้เปรตสายในโลกดูมาถือไปสูมน้ำห่อนได้ดอนให้ใส่หมู่คน ละ ทุกยากล้นได้ห้องว่าทุสาทุสีวีมาสิมังหานั้นเป็นความคาถาตนละ ตอ นเป็นคนเขาบอกเคยทำสร้างทางดีนี้สัว เลยเหมือนมัวหมกไหม ลงไปใต้เจ้าไฟ ดำ ละ สาที่สองบอกย้ำว่าการยืดเจ้าเย้าไก่ สูคือหกหมื่นกว่าปีปลายในอุลาวัดฟังแล้ว นานั้นบ่มีแล้วบ่มีแปว ปอง ภูมิศรัทธา พี่น้องอยากเกี่ยวของไปบ่ดี ละเออเพิ่นหากว่าเปรตทั้งหลายหมู่นี้เคยผิดดูผิดเมีย ไปนอนเปียนอนซ้อนมิ่งสามอนเมียทานละ พาผู้วานจะรับแจ้งคำแถลงแจ่มแจ้งเพิ่นแสดงถือคอแต่นอทานพอพระคุณ ละพาโล มาลูกสู่พระทูแห่งนั้นความมี สิ่งบ่ดีเอาเคยทำบาปกรรมเอาเคยมัว เห็นแก่ตัวเคยลืมที่มา ของธรรมพระเจ้าพอ เกือบแม่นโน โอ้ยเกือบน้อยคอตกใต้ไฟไหม้หกหมื่นปี พุทธองค์เพิ่นอ่านสี ไข่ปองนั้นทางธรรมคำควรคือสองทางว่าเทียนไต่ ผู้ว่าในเสือสลับคำตัดสั่งอ้างพูดข้าน้อยผิดแล้วส่วนสิยอม ละ สัตว์ใหญ่พร้อมจับมาสิแก้ปล่อยทาสใหญ่ๆน้อยๆองค์เจ้าสิปล่อยไป ลา สาไทยสำนึกบาปเจ้าป่าปังสินกามังบาปมีเว้นตอง พญาองค์ทงเห็นมองปัสสมา เป็นตาดกาว นี่ละเป็นเรื่องเล่าจากคำพี่อ่านอ่างเอามาสร้างว่าสั่งสอน ละเออฟังกันไปอีกก้อนทอนใกล้สิคนยิ่งเห็นบอนคติธรรม บอนใดดำบอนใดขาวพวกผู้เฮาคงเห็นแจ้ง ฟังแสดงต่อไปทานอาวสานใกล้เข้า ตอนสุดท้ายละโยมแม่ ตอนสุดท้ายละโยมพ่อ ตอนรอดชีวิตพอทำสิอ่านอ้างเป็นเรื่องเจ้าต่อไป ละเออแต่ว่าในมือนี้อยู่ที่กาสิพักไว้มือไม่จังเจอกันละ เจ้าหัวหลานที่ลงก่อนไว้อยู่ที่กาไว้ รอฟังไป ตอนหน้า ยุ่มสาธา พ่อแด่แม่ ขอแวะลงสิพักไว้ สาแล้ว ก่อนละยุมนา สัทธา เออ ลาโอ โอ โอโอ โอ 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 โอ